สวัสดีครับ False 9นะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเกม พรีเมียร์ลีกเก๋าหลังเกมกันนะครับ ก็เป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนะครับ เป็น Wolverhampton วันเดอร์เรอร์นะครับ พบกับ Tottenham Hotspur นะครับ ก็ วันนี้หายไปคนหนึ่งนะครับ ยังไม่มานะครับ อ้าว เป็นไหนมา
ตามหาซอน
<laughs> ซอนเฮงมินหาไม่เจอ
หาไม่เจอ หาไม่เจอเฮีย
อ๋อ จะว่าไปมันหายไปทั้งเกมเลยเมื่อวาน
เออ
ก็นั่นแหละครับ Tottenham Hotspur เจอกับ Wolverhampton นะครับคลิปนี้
ไม่รู้แม่งหนีไปเกาหลีหรือเปล่าซอน ใช่
<laughs> เอ้ยมีคอนเสิร์ตอะไรหรือเปล่าวะช่วงนี้
น่าจะมีไม่รู้แบ็คพิงมาหรือเปล่า
ก็จริงๆคืองี้ จริงๆอาจจะตามพี่แจ็คสันไปตั้งแต่เกมที่แล้ว
อ่าเจะสันหวังกันนะ
โดน <laughs> นิโคลัสแจ็คสัน
อ๋อ
<laughs> โดนล่อไปแฮตทริกไปเมื่อเกมที่แล้วนะสเปอร์ก็แพ้เกมแรกในฤดูกาลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่แพ้ให้กับเชลซีไปนะครับ
เออ ครับ
เกมนี้ไม่พอนะครับ กลับมาโดน Wolverhampton กดไปอีก 2-1
ผมว่าเหมือนสเปอร์อาจจะยังไม่ฟื้นจากเกมนี้ยังช็อกอยู่ว่าทำไมโดนแจ็คสันยิงสามลูก เนาะ
ก็นั่นแหละครับ ก็งงๆเหมือนกัน เพราะว่านิโคลัสแจ็คสันนี่เขาก็ ฝืดๆเนาะดู
เออฝืดๆยิงแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อยู่ๆมาป้งปังป้งปัง3ลูกงงเลยเขาก็ยังช็อกอยู่
เออ
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือตัวสเปอร์เองนั้นตัวขาดหลายคนด้วยนะครับ หลังจากที่เกมที่แล้วโดนใบแดงไป2คน
ครับ ใช่
คริสเตียนโรเมโรแล้วก็อูโดกี้โดนไป2คน
โอริกี้ อืม
นะครับหายไป2แล้ว แล้วทำให้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเจ็บอีก
อืมเจ็บ
แล้วก็มีซอนอยู่เนาะหรือไม่อยู่
อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจ
<laughs> หายไปจากเกมเลยอ่ะ
แต่จริงๆอ่ะโอเคตอนที่พูดถึงแผงหลังใช่ไหมคือมันหายไป3ตัวแล้วทีเนี้ยมันจะมีที่เหลืออยู่ก็คือเอาเหมือนชุด B ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าชุดแต่ก่อนที่ลงเนี่ยก็คือเหมือนหลักของปีแล้วก็มีเบนเดวิส
เบนเดวิสก็ลงอ่ะเมื่อวานแบ็กซ้าย
เบนเดวิส ใช่แล้วก็มีตัว เอริกไดเออร์
เอริกไดเออร์
แล้วก็เอาไอ้นี่เอเมอร์สันรอยัลเล่นแบ็กซ้าย
เอเมอร์สันรอยัลก็ลงมาเล่น
และตัวที่จี๊ดที่สุดคือเปโดรปอโล
เปโตรบอลโลก็ยังลงอยู่เปโตรบอลโลเมื่อวานเขาก็เป็นตัวที่ตัวถวายพาน
เมื่อวานลงขวา ถูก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 
เป็นตัวถวายพานก็ยังลงอยู่แต่ว่า key สำคัญเลยอันนึงคือขาดเจมส์แมดดิสันไป
อืม
มีผลเยอะไหมเจมส์แมดดิสัน
มีผลเยอะมากเพราะว่าเมื่อวานเท่าที่ดูนะวูฟก็ไม่ได้เก่งนะแต่สเปอร์อ่ะมันไปเจอจังหวะกับ final third พื้นที่สุดท้ายแม่งไม่มีไอเดียส้นตีนเลยเลยคือแบบ ออกซ้ายออกขวามีฮอยแบกมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมแทนแต่คือก็ไม่ได้สามารถทะลวงเหมือนที่แมดิสันเคยทำได้
เมื่อวานตรงกลางมีเอมิลฮอยเบียร์มีปาปซาอะไรพวกนี้เนาะแต่ก็เฉยๆเนาะทำอะไรไม่ได้
ปาซา เป็นตัว box to box อะผมว่านะสองสามตัวเนี้ย
คือหลังจากที่สเปอร์ขึ้นนำในนาทีที่3จาก brennen johnson เนาะแล้วหลังจากนั้นน่ะเกมมันกลายเป็นว่าไปอยู่ฝั่งวูฟหมดเลย
อืม ใช่
brennen johnson เนี่ยย้ายมาจากฟอเรสต์เมื่อต้นฤดูกาล
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเขากับสเปอร์ด้วยนะ
ใช่ใช่
กองหน้าชาวเวลดาวรุ่งเลยอายุ22เองเนาะ
ใช่พูดถึงจังหวะนั้นนิดนึงผมว่านะสเปอร์เปิดหัวมา3นาทีแรกยิงได้นึกว่าจะแบบแม่งเอ้ยห้าหก
คิดว่าไหลแน่ๆใช่ไหมคิดว่าไหล
ห้าหกลูกหรือเปล่าถ้าจังหวะนั้นอ่ะถ้ากลับไปดูไฮไลท์เนี่ยจะเห็นว่า คนขึ้นเกมที่ทำให้มีส่วนประตูสำคัญนะก็คือปอเดโปโล
อ๋อ
มันจะวะขวางบอลมาใช่ไหมแล้วเปโดโปโลเหมือนจะจับไม่ดูแต่คือหยอกหลอกปุ๊บปล่อยไหลให้คูโรสกี้และตัวเองอ่ะวิ่งเหมือนเอ็งอ้อมหลังเป็นบาสเลยเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
<laughs> อ้อมหลัง คูโรสกี้ตัดปั๊บปุ๊บเปโดโปโลตัดและลูกคนนั้นนั่นจะเป็นซอนนะที่ต้องเข้าไป
อ่า
tap in แต่กลับกลายเป็น brennen johnson
brennen johnson วิ่งขึ้นมา
ซอนยืนมองแบบสวยจัดยืน stun อยู่
ซอนยังละเมอจากเกมที่แล้วอยู่นะครับ
อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็จะเป็นท่านี้เนาะ
อ่าเออ
เนี่ย
เป้าเกือบโดนเป้าแล้ว
นี่เขาท่านี้เขาเกี่ยวอะไรกันเลยป่ะ
เขาอาจจะไปคิดถึงเจมส์เมดิสันหรือเปล่า
ใช่ไหมที่น่าจะคิดถึงเจมส์เมดิสันท่านี้อย่างเจมส์เมดิสันเนาะแต่สุดท้ายปาไปแล้วไงวืด
อืม ครับ วืดปิวออกข้าง
<laughs> ปิวออกข้างเพราะว่าหลังจากนั้นก็โดนวูฟกดรัวๆเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ โดนฝั่งวูฟใครเล่นดีบ้างเมื่อวาน
เมื่อวานวูฟแบบผมว่าตัวเขาวิ่งกันทุกตัวนะแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ว่ามีคนที่ เด่นมากๆในการเลี้ยงพาบอลขึ้นไปคืออินูรี
เอ็นนูรี่
เป็นแบ็กซ้ายแล้วคือ วิ่งทะลวง
แอลจีเรีย
อ่ะ
ตัวจี๊ดจี๊ดเลยแอลจีเรีย
วิ่ง วิ่งแบบทำทางกับเพื่อนคือวิ่งบ่อยมากแต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ส่งแต่คือเป็นจังหวะที่เขามีการกระชากลากเลยทำไม่ดี
เมื่อวานแผนหลังของวูฟเนี่ยคือยืนหลัง3
รวม อืม
แล้วก็ใช้วิงแบ็ก2คนเมื่อกี้เอ็นนูรี่เนาะอีกข้างนึงก็เนลสันเซมิโด
เซมิโดอืม
ก็เป็น2คนนี้ที่รู้สึกว่าเล่นค่อนข้างดีแล้วก็กดฝั่งสเปอร์อยู่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คูลูเซฟกี้นี่ก็บุกไปก็จะโดนแบบตันหน่อยอะก็จะโดนพวกเนี้ยมาแบบแย่งบอลอะไรกัน
ใช่ เพราะว่าวูฟผมว่าเขาอาจจะวางหมากว่าทุกคนต้องขยันนะอย่าง hwang hee chan นี้ใช่ไหม
อ่า
hwang hee chan เนี่ยพอเวลาเกมรับมันก็ลงมาซ้อน
อ่า
ซ้อนตลอดเวลามันทำให้ไม่มีตัวห้อยห้อยตัวเดียวก็คือคุณย่า
มาเทอุสคุนยา
ที่เป็นตัวห้อยเก็บบอล
แล้วก็มีคนหนึ่งที่รู้สึกเล่นดีมากคือตัวคอยตัดเกมก็คือมาริโอ lemina
อืมฟิล์ม lemina
ฟิล์มอ๋อถึงว่าทำไมช่วงนี้แสงไม่ค่อยเข้า แสงไม่เข้าไม่เป็นไรสปอนเซอร์เข้าก็จะดี
ใช่ไหม เออเยี่ยมมากเลย
มาริโอ lemina เมื่อวานเล่นดีนะครับแล้วก็พวกต่างๆคนต่างๆก็ช่วยกันวิ่งเยอะแล้วก็สุดท้ายการวิ่งต่างๆก็
ใช่ใช่ ส่งผล
ส่งผล
ใช่
จำได้ว่ามาโดนยิงตอนนาที90+1แล้ว
คือเหมือนกับทิ้งไพ่ไปสุดท้ายลงมาก็คือส่ง pablo sarabia ลงมาใช่ไหม
พอโบซาลาเบีย
ส่งมาแต่ว่ายังมีแนวรุกยังอยู่ก็คือคุณย่ายังอยู่ hwang hee chan ยังอยู่แต่ก็เติมมิติในเกมรุกเข้าไป
อ่า อืม
และในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยไม่นานก็คือเป็นจังหวะที่คุณย่าได้บอลจาก hwang hee chan
อ่า
และก็ไม่รู้จะทำไงเพราะตัวเองอยู่ข้างๆแต่เสือกเป็นกองหน้าแต่อยู่ข้างๆแล้ว
เปิดแม่งเลย
เปิดแม่งเลยเพราะว่าเห็น sarabia วิ่งแวบๆไปก็เอาไปวัดดวงเปิดปั๊บแต่
อ่า
ตัวเอริกไดเออร์จะตัดบอลแต่คือหลบเฉยเลยถ้าคุณดูเห็นแล้วจะเห็นแล้วเอริกไดเออร์เอ้ย
นี่มันทำอะไรของมันวะ
เออแล้วก็บอลไปถึง sarabia จับแบบ
เออ
world class เลยนะมาก
อ่า
คือบอลไม่ได้ตกพื้นจับปุ๊บ
จับ จับซ้ายยิงขวาหรือจับขวายิงซ้ายสักอย่างอะโป้ง
เออจับขวายิงซ้ายแล้วคิดดูแล้วกันว่าผู้รักษาประตูสเปอร์มันจะทันไหมเพราะมันบอลมันไวมาก
เออ อืมอืม
เออก็กลายเป็นประตูที่ตีเสมอแล้วหูเฮสนามแทบแตก
เฮกันลั่นเลยเละสนามแทบแตกเนาะโมลินิวเนาะแล้วก็พอยิงเข้าเสร็จปุ๊บมันมีป้ายไอ้นี่ขึ้นมาพอดีป้ายชูทดเวลาว่ากี่นาทีแม่งชูมา8
อืม อ่ะ
นาทีเอาแล้วคราวนี้แม่งคึกกว่าเดิมอีก
อ๋อ และตอนนี้กลายเป็นต่างคนต่างคิดถึงชัยชนะ
อ่า
สเปอร์ก็อยากจะเอาคืน
โอ้โห
ไอ้วูฟก็แบบเฮียกูเอาแทบมาแล้วโมเมนตัมแม่งมาแม่งฮึกเหิม
ใบเหลืองกระจายเลยนะเขาไปดูนะไปดูสถิติใบเหลืองท้ายเกมนะ8
เออ
9 9 10บวกนะแม่งกองหลังไอ้เหลืองฝั่งวูฟนี่กระจายเลย
ใช่ใช่ ใช่แจกเป็นไพ่เลยกรรมการ
โอ้แจกไป <laughs> เค้กโดซันแม็กเตอร์คอตี้พวกนั้นอะใบเหลืองกระจุยเลยแล้วก็
ใช่ใช่
มาได้ประตูชัย
สำเร็จ
อ่า ด้วยความแบบฮึดเนาะแบบเหมือนแบบโมเมนตัมมันมาแล้วอะ
ลูกนั้นก็คือว่า จริงๆไอ้ลูกนั้นอ่ะก็คือจ่ายกันพาไปพากันมา <laughs> คือต่างคนต่างลน
อ๋อคือมั่ว
เออมั่วเลยแล้วตอนเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าวูฟได้บอลและเล่นบอลเร็ว
<laughs> เออ
ขวางสนามให้เหมือนจะเป็นชื่อโกเมสจ่ายขวางสนามให้ sarabia
อ่าเจ้าโกเมสอ่า
อ่า sarabia ว่างคือตอนแรกประตูแรกอยู่ทางซ้ายนะยิงได้อันนี้ออกไปทางขวาแอบมา
อ่า อ่าแอบมา
แอบเป็นซันโรโยแล้วก็ขยโยกขยโยกเข้ามาและก็จังหวะที่คนที่สอดเข้ามาดีมากๆก็คือ lemina
อ่ามาโร lemina
คือเหมือน timing จังหวะที่ sarabia ให้กับ lemina มาแล้วเหมือนสเปอร์จะเช็คอำนาจ
เออเออ
แต่เผอิญว่าไม่ล้ำกลายเป็นว่าทะลุเข้าไปแล้วก็แปรตามน้ำเข้าไป
โอ้เรียบร้อย
สวยงามมากลูกนั้น
อ่า ก็กลายเป็นว่าสนามแตกของจริงนะคราวนี้ขึ้นนำ2-1 จากที่
โอ้โห กระดิโอนิววิ่งเหมือนคนบ้าเลยว้าว้าว้า
คือเกมเนี้ยไม่มีอะไรเลยคือเกมมันแบบตั้งแต่นาทีที่3เสร็จปุ๊บคือ
ใช่
โดนคุณโดนนำมา87นาทีอะ
ใช่ใช่
โดนนำมา87นาทีแล้ว มาขยโยก2ลูกตอนท้ายเกมอะ
อืม
แล้วนาทีแบบ90+1 90+7โอ้โห
นาทีบาปจริง
นาทีบาปแบบ
สเปอร์แบบคือแบบไอ้เหี้ยกูเล่นดีทั้งเกมไอ้สัตว์ไม่ได้ช่วยอะไร
อังเก้เป็นไงล่ะ อังเก้คราวนี้จะเริ่มเจอของจริงแล้วตอนนี้อังเก้ก็โอ้โหไม่
เอ อ Welcome to Premier League ครับอังเก้
บอกพรีเมียร์ลีกนะครับก็ ไม่หมูอ่ะคือทุกทีมพร้อมจะขยโยกกันพร้อมจะตบกันเองในทุกเมื่อฮะ
ในหมู่ จริงจริง
แมนยูยังพร้อมจะโดนลูตันตบเลยครับ
ใช่
<laughs> นั่นแหละครับเป็นสรุปของเกมแรกเนาะคราวนี้ก็คือตัวสเปอร์เองพอจบเกมก็ยังมีคะแนนเท่าเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นไปยึดจ่าฝูงได้ตอนที่แข่งคู่แรกเนาะตอนแรกก็มีโอกาสจะไปกดดันพวกซิตี้ลิเวอร์พูลพวกนั้นอาร์เซนอลพวกนั้นกลายเป็นว่าไม่ชนะ
อืม อืม
ก็ยังมีคะแนนเท่าเดิมอยู่เนาะแล้วก็ขอไว้อาลัยให้กับท่าปาลูกดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับเก๋าหลังเกมครับ
โอเค